ยางมันลงเลือกิโล15ชาติมันบาเลือรายโมเราชาวใต้ที่ตายแล้วเด้ มันตายจริงๆมันต้องตายโยเท ตายหยับตายเย
คุณผู้ชมครับตอนนี้บอยเอกเมืองคอนมาที่ชำค้อนะครับเขาชะเมาจังหวัดระยองนะครับวันนี้มาลุยสวนยางนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเราตามไปดูวิธีการฉีดพ่นด้วยสามทหารเสือก่อนที่พูดคุยอย่างอื่นมาฮะตามผมมาเลยครับ
150โปกโปกอุตส่าห์ไปกรีดไปคีดไปแขวกพอแลใบเช็คน้ำตาไหลโครกเราชาวสวนยางมันข้าวยางอับโชกราคายางโทกเสียจนสิ้นหวังยางสีโลกว่ามันช่างหน้าโม ไม่ได้สักโล
นี่ฮะวิธีการฉีดง่ายๆครับไม่ยากฮะเบี่ยงมาฟังนี้ดีกว่านะจะได้ไม่เปียก นี่ครับเห็นไหมเจ้าของสวนฉีดเองเลยครับวันนี้ครับ อยู่ไกลๆนะฮะเราอยู่ไกลๆฉีดง่ายๆครับ เดี๋ยวจะได้คุยกันฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ นี่แหละครับสามทหารเสือครับ ชุดที่อาจารย์เกียรติศักดิ์แนะนำแต่มาที่นี่นะครับพี่สมพงษ์แนะนำฮะเดี๋ยวจะได้คุยกันว่า มีอะไรเกิดขึ้นบ้างหลังจากรอบที่1ผ่านไปตอนนี้ฉีดรอบที่2แล้วนะครับ เห็นไหมฮะง่ายๆครับ น้องเขาฉีดไปก็ไหลสุดแล้วตอนนี้ครับ <laughs> ตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดมันกี่ไร่นะพี่ของน้องครับ
8 ไร่ครับ8ไร่
8ไร่8ไร่ประมาณกี่ต้นนะฮะ8ไร่ยาง
จำนวนประมาณ8ไร่ 8 ไร่จะเหลืออยู่ประมาณ600 กว่าต้นครับ
600กว่าต้นนะฮะ
600 กว่าต้นเพราะหน้าตายซะเยอะก็ที่กรีดได้อยู่ประมาณ600แล้ว
ครับ แล้วตอนแรกเนี่ยในฐานะที่พี่เป็นตัวแทนที่นี่ที่ดูแลตอนนี้คือเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดปักใต้เนี่ยต้องยกให้อาจารย์
น่าจะเยอะ อาจารย์กิติศักดิ์
กิติศักดิ์นะครับภาคตะวันออก นะฮะ
ผมเลยลองมาลุยดู <laughs> อำเภอแกลงเขาชะเมา
อำเภอแกลงกับอำเภอเขาชะเมานะครับต้องเป็นพี่สมพงษ์
ครับผมเลย
นะฮะคือพี่สมพงษ์เนี่ยเลี้ยงหมูอย่างเดียวไม่พอ <laughs>
อยากให้เกษตรกรที่ ทำสวนได้ผลผลิตที่ดีบ้างก็เลยสั่งมาลอ
ครับ อ่ะ
งกับของหลานก่อน
ครับ
จำนวน8ไร่ฉีดไปครั้งแรกก็เห็นหลานบอกว่ามีความแตกต่าง
ครับ
แต่เดี๋ยวต้องไปคุยกับคนกรีดเลยหลาน
ได้ฮะเดี๋ยวสักครู่ฮะเดี๋ยวมาคุยพี่สมพงษ์ต่อผู้ชมครับเดี๋ยวเราตามไปหาน้องกันเลยดีกว่านะฮะเนี่ยฉีดต่อนะฮะต้นเล็กต้นใหญ่ฉีดหมดครับตอนนี้ฉีดหมดฮะ
เดี๋ยว
วันนี้ฝนไม่ตกด้วยนะครับปกติคือฝนตกตลอดเวลา
ฝนตกช่วงนี้ฝนตกเยอะ
นี่ให้ได้เห็นชัดเจนนะฮะลุยมาถึงสวน เขาเรียกว่าสวนยางพาราเลยทีเดียว
จังเลยหนังน้ำตาไหลแล้วหัวใจสาวมองคิดถึงนวลนองแล้วต้องใจเสียพี่ตัดยางได้ส่วนพอใจลิ่มเลียส่วนวายข้อเมียนั้นไม่แล้วและน้องเอ้ย